สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมธกสใจดีนะครับ มีการปล่อยเงินกู้สินเชื่อฉุกเฉินนะครับ ดอกเบี้ยถูกมากนะครับผมไม่ต้องใช้หลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ปล่อยกู้ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะครับ ซึ่งจะมีการปล่อยสินเชื่อเงินกู้ฉุกเฉินเนี่ย ให้กับเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรนะครับ รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเอง โอ้โห เป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากนะครับผม แล้วมีการพักหนี้ให้อีก หก เดือนนะครับ โอ้โห ใจป้ำมากนะครับ ธกสนะครับ ออกสินเชื่อกู้ฉุกเฉินดอกเบี้ยถูก ไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับ แถมพักหนี้ให้อีก หก เดือนนะครับ พักหนี้ให้ หก เดือนนะครับ ย้ำนะครับ นับจากวันที่กู้เงินนะครับชำระเงินไม่เกิน สอง ปี หก เดือน ส่วนแบ่งค่างวดนั้นผู้กู้สามารถแบ่งชำระได้ตามความสามารถ เช่น ราย สาม เดือนและราย หก เดือนนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผม สนใจยื่นกู้ได้ที่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ธนาคารธกสทุกสาขานะครับ ใกล้บ้านท่านเลย หรือแอดไลน์ไปที่ แอส ไอ บี เอ เอ ซี Family นะครับ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับผม สามารถยื่นกู้ที่ธกสได้เลยนะครับผม ไม่ต้องใช้หลักประกัน จ่ายคืนไม่เกิน สอง ปี หก เดือนนะครับ และก็พักหนี้ หก เดือนแรกด้วยนะครับ แบ่งชำระตามที่จ่ายไหว ไหวเท่าไหร่ จ่ายเท่านั้น สาม เดือน หรือ หก เดือนนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกสนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลนะครับที่ธกสปล่อยสินเชื่อฉุกเฉิน ดอกเบี้ยถูกไม่ต้องใช้หลักประกัน มาให้กับคนที่ต้องการเงินด่วนไว้ใช้นะครับผมสามารถติดต่อได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ